ทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ีผิวดูสวยด้วยวิพาดา
โอ้อย่าเข้าใกล้มากนะ อย่าเข้าใกล้มาก ดูเมนูอย่างเดียว
กะเพราเนื้อวากิว 1,500 บาท
ราดหน้าจักรพรรดิจานละ 9,000 โอ้ย ไปเปล่า
เลือกสักทีเหอะดูอยู่นั่นแหละ
สั่งอาหารได้แล้วมัวดูอะไรกันอยู่แล้ว
พอเห็นราคาแล้วดูแล้วมันไม่มีอะไรที่เหมาะสมกับเราเลย
นั่นสิ
เชฟคะเชฟคะมีอะไรถูกกว่านี้ไหมฮะ
มีอะไรที่มันเหมาะสมเฮ้ยพูดงั้นได้ไง เสียหน้าเราหมด มีอะไรเหมาะกับพวกเราบ้าง
เฮียคะ
เนี่ย
เฮีย
เรียกอะไรนะ
เฮียเลยครับ
เรียกอะไรนะเรียกอะไรนะเฮีย
ดูชุดที่เขาใส่
ไม่แล้วถ้าเฮียนี้ต้องใส่เสื้อกล้าม
เดี๋ยวเชฟคะให้กว่าที่เขาจะเรียกมากไปกว่านี้เชฟอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน และนี่คือเชฟกิ๊กนะคะจากร้านเลิศทิพย์ค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ที่ร้านของเชฟนะคะก็จะมีดารามีเซเลบไปนั่งรับประทานกันเยอะแล้วก็ลูกค้าเก่าแก่นานนมเลย
ครับผม
จากร้านที่เข้าคิวรอต่อคิวรอกินเนี่ย
ครับผม
พอเจอโควิดเนี่ยเรียกว่ารายได้เป็นศูนย์เลย
ครับร้านเรามี2สาขาก็คือสาขาแรกอยู่ที่สาขาวังหินนะฮะซอย70แล้วก็ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับเพิ่งเปิดได้4 เดือนครับพอเจอโควิดปุ๊บ
ปิด
0 บาทเลย
ปิด
ตามห้าง
เพิ่งจะเปิดได้4 เดือน
ไม่คือตอนนั้นที่ยังเปิดอยู่แต่ขายไม่ได้เลยครับเพราะว่าไม่มีคนเดิน คือคนหายหมดเลยเพราะตอนนั้นโควิดระบาดมากแล้วก็แบบมันเป็น center เลยเนาะห้างคนก็พยายามเลี่ยงที่จะไป ก็คือเกิดปรากฏการณ์ยอดขาย0 บาทคือตกใจมากพอเห็น0 บาทปุ๊บแน่นอนครับก็ช็อกไปนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังทำโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นทั่วไปอยู่ แต่พอทำไปสักพักหนึ่งห้างประกาศปิดตอนนั้นผมก็มาโฟกัสที่วังหินตอนนั้นวังหินกลับมาปุ๊บโควิดก็เริ่มแบบทยอยเข้ามารอบๆเมืองเรื่อยๆแล้ว
เริ่มหนักขึ้นหนัก
หนักขึ้นหนักขึ้น
เห็นบอกว่าเชฟ
ครับผม
สู้เพราะลูกน้องจริงๆเลย
ใช่ตอนแรกเรามาโฟกัสที่วังหินเนาะคือยอดขายมันก็ตอนแรกมันก็ดีอ่ะเพราะคนแบบเหมือนคนไม่เข้าห้างคนก็ไปกินนอกแต่อีกสักพักหนึ่งแบบ
ปิด
คนเริ่มหายห้างปิดแล้วก็คนเริ่มหายยอดเริ่มลงเรื่อยๆจนเหลือแบบขายได้วันละ500พี่ ซึ่งลูกน้องเรามี30คนอ่ะไอ้น้ำโซจี40นี่ถือว่าเป็นอนุบาลเลยฮะอันนี้โควิดนี่เป็นด็อกเตอร์เลย
สุดเลยฮะ
ครับผมสุดๆก็คือ500 บาทปุ๊บคือค่าใช้จ่ายวันหนึ่งเราต้องจ่ายเป็นหมื่นอยู่แล้วหมื่นกว่าบาท ค่าน้ำค่าไฟค่าเด็กค่าวัตถุดิบต่างๆคือตอนนั้นบอกเลยว่า2 วันนอนเน่าครับ นอนเน่าบอกว่ามือกัดและผ้า
คิดไม่ออกเนาะว่าจะไปทิศทางไหน
ใช่
วันแรกแค่มือใช่ไหมคะที่กัด
มือแล้วก็วันต่อไปก็เท้าก็ไล่ๆไปนะ ไล่กันไปเรื่อย
ๆแล้วเมนู69 บาทเนี่ยมันแวบเข้ามาในหัวเชฟได้ไงอ่ะ
ๆตอนแรกนึกไม่ออกเลยคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนกันคือแบบเหมือนแบบหัวจนฝาแบบวิ่งไปวิ่งมาแบบไม่รู้จะหาทางออกทางไหนดิ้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 นจนแบบหัวละข้างแตกผมเลยบอกว่าผมยอมนอนเน่า2 วัน เขาเลยบอกว่าแบบล้างสมองตัวเองครับเคลียร์สมองตัวเองแบบ วันที่ 3 ผมตื่นมาปุ๊บเหมือนมันเหมือนมีอะไรแสงปุ๊บมาที่หัวแล้วผมนับ 1 2 3 ปุ๊บ ก็คือเริ่มทำวันนั้นก็เป็นเกิดโปรเจกต์เมนู 69 บาท
แท้แด
ใช่ นี่เลยใช่ครับผมทำยังไงก็ได้ให้คนกินปลอดภัย แยกกันกินเป็น individual นะครับ แล้วก็กินได้ทั้งครอบครัว เราจึงออกเป็นข้าวหน้า 69 บาท 11 ข้าวหน้านะครับ
เนี่ยที่เราเห็น
มีอะไรบ้างคะเชฟขา
คือมันตอบโจทย์ทั้ง3 generation เลยนะฮะอยากอยู่ gen ไหนครับ gen เด็ก gen วัยทำงานหรือ gen ชราครับ เราจะเลือกให้ถูกนะฮะ
เอางี้เราจะไปแบบไวๆคุณผู้ชมขาเวลาเรามีไหมโอ้ยชลา
ชราเลยฮะชราไม่ค่อยมีฟันเคี้ยวก็อันนี้เลยครับ
ซอฟซอฟซอฟตอนนี้เริ่มมา
ทีนี้เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วต่อไปเป็นวัยหนุ่ม
วัยหนุ่มสาวก็แน่นอนครับ อยากแซ่บๆเนาะเผ็ดร้อนแล้วก็มีกะเพราเป็นกะเพราเต้าหู้กะเพราไข่เยี่ยวม้านี่ก็เป็น signature ของเราอยู่แล้วหรือว่าเป็นหมูนุ่มผัดพริกไทยดำก็แซ่บๆเช่นเดียวกัน
แล้วเด็กๆล่ะคะ
เด็กๆข้าวผัดน้ำเนียบนี่หรือว่าจะเป็นหมูซีอิ๊วอะไรเงี้ยอันนี้ข้าวผัดปลาเค็มครับปกติชอบเค็มไหมฮะ
ก็มันบวมขนาดนี้ ราคาปกติที่ไม่ใช่ยุคโควิดเนี่ย
ครับ
แบบนี้จะอยู่ที่
จริงๆแล้วจานเราที่ทานในร้านนะอาจจะปริมาณอาจจะเยอะขึ้นกว่านี้นิดนึงรวมไข่ด้วยก็ประมาณ140 บาท up ขึ้นไปอยู่แล้วแต่นี่คือผมคิดว่าปกติเราจะได้ 3 ส่วนคือค่าวัตถุดิบให้ตลาดเกษตรกร 2กำไรให้เด็กค่าน้ำค่าไฟ 3 คือกำไรของตัวเรา เราตัดกำไรตัวเราออกไปเลยครับ
เพราะแสดงว่าอันนี้ไม่มีกำไรตัวเรา
ใช่ใช่เพราะคือตอนนั้นเราอยากจะปิดร้านไม่ได้2 เดือนเราก็นอนแบบพัดไปอยู่บ้านน่ะ
แต่ลูกน้อง
แต่เรามองลูกน้องลูกน้องจะอยู่ยังไงเขาจะต้องมีผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงลูกเนาะส่งค่าเทอมให้ลูกเราก็เลยบอกว่าเราก็เลยคิดแบบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อให้ธุรกิจเราเดินไปได้เลี้ยงลูกน้องได้ด้วยใช่แล้วก็ให้คนที่แบบอยู่ในยุคโควิดที่ค่อนข้างลำบากกันทุกคนเนาะได้ทานอิ่มแล้วก็ราคาย่อมเยาครับ
อะไรบ้างคะเชฟขา
ก็อันดับแรกเลยก็คือเป็ดพะโล้นะฮะนี่เป็ดพะโล้นะครับก็ดั้งเดิมโบราณนะครับของคุณพ่อมานะครับก็น้ำนี่ก็คือก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆมันจึงดึงความหวานของกระดูกเป็ดออกมา
จะไม่มีการเทหม้อออกมาล้าง
ใช่ครับ
หม้อจะไม่แห้งเลย
เทได้ครับเทแต่ว่าเก็บน้ำไว้
แต่ต้องโกยน้ำ
โกยน้ำเก็บไว้
อันนั้นกี่ปีแล้ว
อันนี้จริงๆกับหัวเชื้อประมาณสัก30 ปีแล้วครับ
เจ๊ทึ่งนะ
ครับผม
เจ๊เนาะแล้วน้ำเนี่ยอยู่มาตั้ง30 ส่งทอดอย่างเงี้ยเจ๋งอ่ะ
ครับผมใช่ใช่เพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่
นี่ละค่ะ
อันนี้มันต่อยอดมาจากเมนู signature เราก็คืออันนี้คือหมูมะนาวไม่ใช่หมูต้มครับแต่เป็นหมูต้มตุ๋นไม่ใช่ไม่ใช่
หมูย่างเหรอ
ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูลวกถูกไหมหมูต้มนึ่งหมูนึ่ง
อันนี้เป็นคอหมูเป็นหมักสไตล์จีนนะฮะแล้วนำไปทอดนะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มเป็นสูตรของที่ร้านอยู่แล้วนะครับเป็นสูตรและเมนูนี้ก็เป็นข้าวกะเพราซึ่งเป็น signature ของเรา ก็เป็นข้าวคลุกกะเพราแล้วก็เราก็นำคอหมูนี่แหละครับมาโปะเพราะลูกค้าแบบ เหมือนวันนั้นลูกค้าอยากกินก็เลยลองทำแล้วก็กลายเป็นเมนูที่ขายดีอันนู้นก็จะเป็นกั้งดองที่จริงเราดังมาจากปูดองไข่ดอง แต่วันนี้เรากั้งไข่ดองมาโชว์นะไข่แดงๆนะฮะทานกับจิ้มแซ่บๆนะฮะ
จานนี้แล้วมาจานเดียว
ครับผม
ต้องมีตายกันไปข้าง
ไม่ทันแล้วค่ะ ทางนี้เขาจะเอาช้อนไปแล้วค่ะ
คุณแม่นารีค่ะเชิญค่ะเพื่อน
เชิญ
เราไปกินดิบถามนิดนึงถ้าเกิดว่ามันผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปแล้วเนี่ยเมนู 69 เนี่ยเชฟจะยัง
มันจะยังไงต่อ
จริงๆต้องเท้าความก่อนว่าร้านเราเป็นร้านข้าวต้มโต้รุ่งเนาะเปิด5 โมงเย็นอ่ะพอเจอแบบเรื่องเคอร์ฟิวเรื่องโควิด
ใช้คำว่าร้านข้าวต้มโต้รุ่ง ราดหน้า9,000
คือตอนนั้นมันกระทบโดยตรงก็คือแบบเหมือนวิกฤตโควิดเนาะข้าวต้มโต้รุ่งมันเปิดไม่ได้กลางคืน เราต้องกลับเปลี่ยนมาเปิดกลางวันมันถึงจริงๆแล้วผมอยากบอกทุกคนว่ามันคือวิกฤตที่เป็นโอกาสสำหรับเรา เราเห็นช่องทางในการทำธุรกิจ เห็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเราให้กับลูกน้องให้กับเกษตรกรด้วยที่เราซื้อของเข้ามาเนาะ
พอจากดิ้นเสร็จเราปรับตัวได้เลย
ถูกปรับตัวได้เลยแล้วเห็นโอกาสใหม่ๆในการทำงานด้วย
ต่อยอด
สุดยอด
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่คุยเลยฮะไม่คุยกับใคร
อร่อยมากกั้งสดมากค่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดที่สุด
ครับ ครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ตั้งเชิญค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ทำไมหนูยืนเฝ้าตรงนานเนี่ยทำไมหนูกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
วันนี้ที่เชฟเตรียมมาทำคือเมนูอะไร
ครับผมก็จะเป็นกะเพราเนื้อวากิวครับ อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่ดังของร้านเลิศทิพย์เหมือนกัน
งั้นทุกวันนี้เป็นการ Delivery ก็เกือบ 100%ไหม
จริง ๆ แล้ว 100%เลยนะครับแต่ว่า
ตอนนี้ เริ่มมาได้แล้วนะคะเชฟขา
ครับผม
เริ่มเปิด
เชฟเปิดยัง
อะไรครับ
ตอนนี้เราเปิดร้านให้ไปนั่ง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเว้นระยะห่างอยู่นะฮะ
เขาเรียกว่า
เซียเนื้อเซียเนื้อครับ
เซียเซียเซีย
ครับผมนี้เราพักเนื้อแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทานกับข้าว ซึ่งจะเป็นข้าวตัวนู้นนะฮะที่มีไข่แฝดอยู่
อ๋อ
แปลกระดาษ
จะถล่มโต๊ะแล้ว
เจ๊ หนัก
เป็นหม้อหินหม้อหินครับผม
เพื่อที่จะต้องเก็บความร้อนเวลาเสิร์ฟด้วย
ปกติทั่วไปเราจะเอาไปเผาก่อน เสิร์ฟคล้ายๆบิบิมบับนะฮะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น crust เป็นกรอบๆก็คลุกกินกับเนื้อได้
มิน่าถึงบอกว่าถ้าใครชอบอยากให้เนื้อที่สุกขึ้นมาหน่อยก็สามารถจี่อยู่ในนี้ได้เลยได้เลย
ได้เลย
และอันนี้เราก็ไม่ได้เสิร์ฟอย่างนี้นะคะมือถืออย่างนี้มาไม่ได้
ร้อน
ร้อนค่ะใช่
โอ้เชฟขาไม่ร้อนมือเหรอฮะ
เชฟคะจานนี้เข้าใจว่า bobby น่าจะจอง
ครับผม ชอบมากใช่ไหมครับ
ตอนแรกหนูเอ๊ะนี่กะเพราอะไรมีแต่ไข่
ขยักไว้ทำไมใช่
ใช่
เหลือเนื้อที่ข้าวไว้ทำไม
ปกติเราจะตอกไข่ให้สุกเองในหม้อนะฮะแต่นี้คือเนี่ย
วันนี้เราไม่ได้ warm เตามา
ก็เสร็จแล้วครับกะเพราเนื้อวากิวครับผม
โอ้โหเห็นไหม
ดีมากอ่ะ
ครับดูดีนี่คืออาหารเหรอเชฟครับ
โอ้โหคุณผู้ชมสุดยอดอ่ะเห็นไหมว่าโอกาสเนี่ยมันมาหลายคนมักจะบอกว่าโลกสวยเหรอวิกฤตคือโอกาสโอกาสคือสิ่งที่เราจะอยู่รอดมันไม่ได้โลกสวยนะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆดูสิเขาสามารถ จัดสรรแล้วอันนี้เนี่ยในอนาคตบอกแล้วว่าการ
ก็ไปต่อยอด
ต่อยอด
ที่จะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้เหมือนเดิมภายในเดือน2เดือนนี้แน่ๆ
ถูกต้อง
อาจจะ
ไม่ใช่ทุกอย่างเปิดห้างเพิ่มทุกอย่างเหมือนเดิมเห็นไหมยังต้องค่อยๆยัง
ต้องใช้เวลา ใช่
ครับ
ต้องมีการปรับตัวอีกแล้วเราจะเจออีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นครัวนี้ยังอยู่ต่ออีกยาว
ยาวครับยาว
เพราะฉะนั้นใช่บอกเลยว่าอันนี้คือครัวหลักไปเลย
New Normal ยังอยู่อีกยาว
ครับผม
ใช่
เพราะตอนนี้คนเริ่มยอมรับกับอาหาร
ใช่
Delivery แล้วก็แบบเขารู้สึกสะดวกสบายขึ้น
เขาก็ปรับตัวด้วย
ในการ ใช่คนทานก็ปรับตัว
ลูกค้าเราก็ปรับตัวด้วยใช่โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วหนูประทับใจที่เชฟแบบรักลูกน้องเนาะ
ครับ
ใช่
น่ารัก
วันนี้ เชฟมีกำลังใจอยู่แล้ว
ครับผม
เราเพิ่มกำลังใจให้อีกแต่ขอบคุณเชฟ
ขอบคุณพี่หนุ่มแหม่มมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ที่
ทั้ง3ท่านเลยนะครับ
ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณและอะไรรู้ไหม
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อีกหลายๆคน
ครับผม
เชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่ดูแล้วสิ่งที่เชฟพูดทุกอันมันคือการให้กำลังใจกันทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าเขาให้กำลังใจตัวเองแล้วกำลังใจเนี้ยมันก็แผ่ซ่านไปถึงทุกคนในวันนี้
ใช่
เชื่อป่ะวันนี้ที่คุยต้องไม่เห็นความที่แบบความท้อแท้นะจาก
สุดยอด
ครับผม
น้ำเสียงแล้วก็หน้าตาไม่มีออกฉายมาให้เราเห็นมันจับ
ไม่มี ไม่มี
ครับผม
ได้แต่รู้สึกมันรู้สึกเลยอ่ะ
จับได้เลย
เลิศทิพย์จากร้านข้าวต้มที่ขายอาหารราคาเกือบหมื่นเจอพิษโควิดเข้าไปยอดขายกลายเป็นศูนย์ค่ะด้วยความคิดไวทำเร็วของเชฟกิ๊กกู้วิกฤตไร้ยอดขายด้วยเมนู 69 บาทในยุค New Normal นี้ก็ต้องปรับตัวให้เร็วแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมและด้วยเมนู 69 บาทนี้เองค่ะทำให้ร้านขายดิบขายดีบอกก่อนนะตอนนี้เขาหมดโปรนี้แล้วค่ะ แล้วร้านเลิศทิพย์ทุกสาขาก็กลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมก็แวะไปชิมไปหม่ำกันได้เลยอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะด้วยความเป็นห่วงค่ะ
ของคาวและเดี๋ยวมีของหวานเชิญของหวานเลยจ้า
อ่ะ แน่
สวัสดีครับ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 
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
แลกกันกับเชฟนำเหนอ
แลก
ก็คือแอบเลงมาเขาบอกว่าถ้ากินคาวแล้วไม่กินหวาน
ไม่กินหวานสันดานไพร่
อ๋อละ
เน้นจังเลย
ไม่กะจะบอกแค่นิสัยไม่ดีเฉยๆ
อันนี้เป็นของที่ร้านของเอิร์ธเลยใช่ไหมคะ
ก็เลย ใช่ครับก็เลยเอามากินคาวเสร็จปุ๊บก็ต้องมีขนม
มาของหวาน
เชฟกิ๊กชอบขนมหวานไหมจ๊ะ
ชอบครับแต่ว่าชอบขนมที่ออกเค็มๆหน่อย
อ่ะงั้นดูสิ
มีอะไรบ้าง
ก็แนะนำให้เอากะเพราเนี่ยครับ
ไม่ได้
ก็มันจะได้เค็มๆไง คือร้านเอิร์ธคือชั้นขนมหวานโจทย์ก็คือเป็นขนมไทยใส่ไอเดียและเป็นขนมหวานพอดีคำ
โควิดมีปรับตัวไหม
อย่าเรียกว่าปรับครับเรียกว่ารัดจนแน่นเลย
เพราะว่าเราต้อง catering อ่ะ
ใช่ครับ catering คือออกไม่ได้อยู่แล้ว ครับเราก็ยังมีขายออนไลน์บ้างตอนนี้ค่อยๆเริ่มกลับมาครับ นะครับก็อันนี้เป็นเซตอันนี้
เป็นเซตใหญ่เลยเนาะ
100 ชิ้นครับจริงๆ100 ชิ้นแต่ว่ามีเป็นกระบุงด้วย
โอ้อย่างนี้ทำบุญได้สบายเลยนะ
ใช่ครับผม
100 ชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่
750 ครับ
750
เยอะนะเจ๊
ทำเป็นตัวอักษรได้ใช่ครับก็คือ
มีอะไรบ้างน้องเอิร์ธน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ลูกชุบดังโง่ครับลูกชุบดังโง่แล้วเราก็จะมีไข่ในรัง
พอดีคำ
มีตะโก้อันนี้เราเรียกคู่ทองแล้วก็เป็นอันนี้ข้าวเหนียวแก้วลูกชุบ
พี่เอิร์ธมีร้านไหมคะร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่แถวแถวจุฬาครับบรรทัดทองแล้วก็กำลังจะย้ายไปวงเวียนโอเดียนเร็วๆนี้จริงๆเราไม่ได้เป็นขนมอย่างเดียวเรามีของคาวเพราะเวลาออก catering อะไรเงี้ยครับของว่างมันก็จะได้เป็นแบบมีอันนี้เป็นบัวลอยครับเป็นขนม
ทุกอย่างพอดีคำหมดเลยนะ
อันนี้เป็นบัวลอยแห้งอันนี้เป็นช่อม่วงนะครับแล้วก็มี
อันนี้พี่จักเห็นนี้นี่ด้วย
อันนี้เครปครับเครป
แล้วอันนี้ล่ะฮะอันนี้เป็น
อันนี้วุ้นลูกชุบครับเนี่ยเวลาไปออกจัดเลี้ยงมันก็จะได้แบบเสิร์ฟ
เห็นไหมคุณผู้ชมมันครบนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ barter กันไปแลกกันไปแลกกันมา
สนใจไหมครับไปแลกกับ
ได้ เดี๋ยวมาผูกกันซื้อของคาวแถมของหวาน
ใช่ซื้อของคาวแถมของหวานซื้อของหวานจัดของคาวเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมสามารถสั่งได้เราขึ้นหมายเลขให้แล้วคุณผู้ชมลองโทรก่อนว่าที่ร้านมีที่นั่งไหมอยากไปนั่งจังเลยอยากเจอเชฟได้เจอเชฟไหม
เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ในเพจนะครับว่าวันไหนอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์วันไหนอยู่ที่สาขาวังหิน
ใครอยากเจอกันนัดเจอกันได้เลย
ก็ติดตามได้ที่เพจเลิศทิพย์วังหินเลยนะ
ค่ะหรือคุณผู้ชมอยากจะเป็นเจ้าภาพในการถวายพระอาหารแบบนี้
แต่หนูอยากให้คุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วพาพวกเราไปกินที่ร้าน
เดี๋ยวเรานัดกันเลยเชฟค่ะขอบคุณมากค่ะเชฟกิ๊กค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปเรานัดกันเรานัดกันเชฟอยู่ก่อนส่วนน้องเอิร์ธยังอยู่นะคะไม่ไปไหนช่วงหน้าขอคุยเรื่องขนมหวานกันต่อสักครู่เดียวค่ะแม่ต้องบอกว่าเรามีความสุขมากเลยคุณผู้ชมค่ะรายล้อมด้วยขนมหวานค่ะโอ้ดูน่ากินทุกอย่างพี่ตั๊ก
อร่อย
ตอนนี้เปิดรับออเดอร์ตามปกติแล้ว
ใช่ครับผมซึ่งจริงๆที่ผ่านมาก็เราก็เปิดตามปกติครับ
แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ครับชัดเจนเลยคนก็แบบจะเริ่มประหยัดขึ้นตอนแรกคนก็จะตกใจตอนนี้ค่อยๆเริ่มกลับมาแล้วเริ่มมีการประชุมเล็กๆก็เริ่มมี snack box บ้างนะครับแต่ว่ามีงานหนึ่งยังไงก็ไม่เลิก
อะไรฮะ
งานศพ snack box ยังพอขายได้บ้าง
ทำขนมไทยนานหรือยังคะ
ร้านนี้เปิดมาเกือบ 15 ปีแล้วครับขนมหวานแบบพอคำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขนมไทยใส่ไอเดียแล้วก็หยิบไอเดียจากญี่ปุ่นมาให้มันมี packaging เรามีแบบกล่องที่มันเปิดออกมาได้เป็น3ชั้นเป็น2ชั้นเป็นลิ้นชักอะไรเงี้ยครับให้เป็นของขวัญได้
เอิร์ธมีลูกค้าต่างประเทศไหม
มีครับ
มีไหมเขาชอบไหม
มีก็ชอบญี่ปุ่นบางคนนี่ครับแบบขนมชั้นมาเขาก็ขอแพ็คแบบ freeze เลยแล้วเขาก็หิ้วขึ้นเครื่องไป
แล้วจะเปิดเป็นคาเฟ่เต็มรูปแบบไหม
ใช่ครับปลายปีนี้จะเปิดเป็นคาเฟ่เต็มรูปแบบแบบเข้ามานั่งกินได้อยากจะกินกาแฟตื่นมาตอนเช้ามันจะต้องคู่กับเค้กกับคุกกี้เท่านั้นเนี่ยแต่ว่ามีลูกค้าที่เริ่มให้ feedback เนี่ยเราเอาขนมชั้นของที่ร้านนะไปนั่งกินกับกาแฟร้อนอะไรเงี้ยกับเอ้ยมันก็เข้ากันเพราะจริงๆแล้วขนมชั้นมันก็เหมือนเค้กแบบไทยๆคือที่ร้านเนี่ยเราทำขนมแบบไม่หวานมากแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อายุเยอะหน่อยหรือจริงๆแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยพอเริ่มอายุเยอะขึ้นเนี่ยการดูแลสุขภาพต้องมาแต่ถ้าเราจะตัดเลยแบบไม่กินเลยแบบนี้มันไม่ได้นะมัน
โหดไปนะ
ถูกต้อง
มันทำร้ายจิตใจกันเกินไป
ชอบกินของหวานเด็กทำไมเลือกกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล
เพราะเราอ่ะมีโควต้าน้ำตาลในแต่ละวันเนี่ยจำกัดทราบไหมครับว่าวันหนึ่งเรากินน้ำตาลได้กี่ช้อน 6 ช้อนชา 6 ช้อนชาเท่านี้เท่านั้นเอง อันนี้แหละเกิน 6 ไปซ้ำไป เพราะว่าจริงๆแล้วคือกาแฟตอนเช้าหลายๆคนตื่นมาเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่น้ำตาลอย่างเดียวนะ บางคนแบบกินกาแฟดำไม่ได้มันก็ต้องมีครีมเทียม ยิ่งแล้วใหญ่เลย
ยิ่งใส่เยอะยิ่งนัว
โอ้โหยิ่งมันยิ่งข้นยิ่งหวานยิ่งมัน แต่หารู้ไหมว่ามันทำให้เลือดหนืด
ใช่
พอเลือดหนืดเนี่ยการไหลเวียนออกซิเจนในร่างกายไม่ดี มันก็จะทำให้เราแบบเริ่มหอบเหนื่อยง่าย และดีไม่ดีมันก็จะทำให้เป็นปัญหาเรื่องของน้ำตาลในเลือดตามมา พอตามมาเสร็จปุ๊บคราวนี้มันไม่ได้ตามมาแค่ตัวเดียวนะ มันจะเริ่มชวนเพื่อนมาเลย
ศูนย์รวมความบันเทิง
บันเทิงมากเลยพี่หนุ่มมันก็จะมาเลยแน่นอนถ้าเป็นแบบว่า
ความดัน
หัวใจไขมันพอนะวันหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องของนวัตกรรม สารให้ความหวานแทนน้ำตาลอย่างกาแฟคอดี้พลัสตัวนี้ครับเขาไม่ใส่น้ำตาลเลย แม้แต่เกล็ดเดียวนะ กาแฟคอดี้พลัสเขามีสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลที่เรียกว่าอินูลินนะครับนอกจากให้ความหวานแทนน้ำตาลคือไม่มีน้ำตาลแล้วไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับก็มีสารสกัดจากถั่งเช่าเห็ดหลินจือ
รสชาติอร่อยไหม
อร่อยครับ แล้วเดี๋ยวแอบบอกครับ เพราะว่าหลายๆคนบอกอ๋อพอใส่แบบมีถั่งเช่าเห็ดหลินจือกินเข้าไปไม่สมุนไพรฟืดเลยเหรอ ไม่เลย
งั้นมาลองดูไหม
เพราะมันชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับแล้วไม่มีคอเลสเตอรอลมันดื่มได้ทุกวันนะครับ พลังงานต่อซองนี่เพียงแค่ 50 แคลอรี่เอง
โอ้
50 นิดๆเดียวเอง
จังเลย
กลิ่นหอมเป็นกาแฟไม่ใช่กลิ่นหอมแบบสมุนไพรนะ
ใช่
มันจะไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยบางคนรำคาญกลิ่นพวกนี้
ใช่คุณแม่
เป็นไงครับพี่สุ
อร่อยครับ จริงๆพี่กินทุกวัน พี่กินคอดี้พลัสเหมือนกัน
พี่กินคนเดียวเหรอคะ
สามีด้วย
คุณแม่กินไหม
คุณแม่กินด้วย ลองกินดูซิเขาก็กินแบบเพลินๆ โดยที่แบบเฮ้ยเขาก็แบบไม่ได้ทักอะไร ผมปรากฏว่าพอไปแอบบอกเขาก็แบบอ๋อเหรออะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเลยชวนพ่อชวนพี่เลยมากินหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อม
ใช่
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้นะนี่
เป็นครับรสชาติหวานแต่ว่าไม่มีน้ำตาล
นี่ไง
อร่อย
เชิญระวังเมาระวังเมา
แล้วคุณแม่กินแล้วเป็นไงบ้างท่านชอบไหมท่าน
ชอบก็หลังจากที่เอากาแฟคอดี้พลัสให้คุณแม่กินครับผมนอกจากติดใจเรื่องของรสชาติความหอมความหวานความมัน คราวนี้คือคุณแม่เป็นคนชอบเที่ยว สมมุติว่าไปที่อากาศดีซึ่งแบบ
ขอไลน์หน่อยนะขอไลน์คุณแม่หน่อยจะให้ไลน์คุณแม่พี่ด้วย
โอเค
เอามาตั้งกลุ่มให้
ชวนกันไปเดินถ้าเขาได้เที่ยวได้เดินเนี่ยครับมันเหมือนเป็นการออกกำลังกายไปด้วยแล้วเขาก็จะได้ happy พอได้กินของอร่อยใช่ไหมครับกาแฟที่อร่อย
พอเดินเหนื่อยๆก็ดื่มกาแฟร้อนๆ
ใช่ครับผมสดชื่นเลย
โปรสิคะคุณแม่ โปรคอดี้หรือว่าโปรขนมเออ
เอาโปรคอดี้ของคุณแม่
โอเค
โปรคอดี้เอาโปรคอดี้
ครับผมนะครับกาแฟคอดี้พลัสเนี่ยนะครับผมนะครับย้ำว่าเป็นกาแฟจันวิโรจน์นะครับผมนะครับ4กล่องปกติ 2,760 ครับแต่ว่ามาแล้วมาเจอพี่ๆ4คนเนี่ยนะครับ 1,590 เท่านั้นยังไม่พอ4เนี่ยก็คือกินได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมให้ไปฟรีอีก2กล่องรวมเบ็ดเสร็จก็คือ 6 กล่องเลยแล้วก็ยังมีแก้วแบบนี้ให้ด้วยเปิดฝามาเสร็จปุ๊บใส่น้ำร้อนชงได้เลยนะครับสรุปเบ็ดเสร็จเลยคือทั้งหมดให้ 6 กล่อง พร้อมกับแก้วแบบคลาสสีนี้ด้วยนะครับด้วยราคา 1,590 ถ้านับราคาเต็มๆ 4,430 กดตัวเลขว่าไปมาลดกว่า 64% ครับ 020300033 ครับ 020300033 นะครับหรือว่าใครถนัด add ไลน์ก็มีตัว at ก่อนแล้วก็คอดี้33 ส่งฟรีให้เลยครับเก็บเงินปลายทางหลายๆคนมาบอกแบบนี้ครับเพราะเวลามาถึงแล้วบอกว่าเนี่ยลองซื้อไปเลยเนี่ย4นะแถม2เป็น6กล่องทั้งหมด60ซองกินได้2เดือนบอกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากได้ขนาดนั้นล่ะเพราะว่าฉันอยู่คนเดียวยังไม่มีแฟนอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แนะนำแบบนี้ครับเดี๋ยวนี้เอาง่ายๆเลยนะ4ใช่ไหมเก็บไว้เองแล้วเราก็เอา2เนี่ยไปขายกับเพื่อน
ทำการตลาดได้ด้วย
ถูกต้อง
ช่วงโควิดมีอาชีพใหม่
ใช่ครับผมนะครับไม่จำกัดสายให้เลยครับไม่จำกัดสาย
โปรแรงโปรแรงต้องย้ำอีกที
ใช่ครับสำหรับคอกาแฟและคนที่กังวลเรื่องของน้ำตาลคอเลสเตอรอลนะครับเปลี่ยนจากกาแฟปกตินะครับแล้วถ้านับราคาแล้วนะ อันเนี้ยต่อซองอ่ะ50 แคลอรี่ใช่ไหมราคาไม่ถึง 30 เดี๋ยวนี้เดินไปนอกบ้านซื้อกาแฟที่ไหนราคาได้ 30 ไม่มี
แล้ว
ก็มีของแถมมาน้ำตาลก็มาคอเลสเตอรอลก็มากาแฟคอดี้พลัสไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ
แต่อร่อยเท่า
ใช่ครับ4กล่องปกติ 2,760 ครับพิเศษ 1,590 โทรตอนนี้แถมฟรีอีก 2 กล่องคือเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลย 6 กล่อง 60 ซอง ให้แก้วน้ำแบบพับด้วยคลาสสีไปด้วยนะครับไม่จำกัดสายนะครับทั้งหมดนี้ 4,430 ครับลดกว่า 64% จ่ายเพียง 1,590 นะครับ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ได้
ถูกต้องครับ
020300033 นะคะ หลายท่านอาจจะไม่ถนัดในช่องทางของการกดไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าจะ add ไลน์ก็ add ไลน์ได้เลยตามที่น้องเอิร์ธบอกเมื่อสักครู่นี้นี่คุณผู้ชมค่ะ ขนมหวานหวานอร่อยอร่อยแบบนี้เหมาะกับกาแฟที่อร่อยแต่ไม่ทำลายสุขภาพอย่างกาแฟคอดี้พลัสได้เลย
ครับผมขออนุญาตอีกนิดได้ไหมครับสั่งกาแฟ at คอดี้33สั่งขนม at ชั้นขนมนะครับ
ขอบคุณเอิร์ธมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเอิร์ธเอาความคิดถึงระลึกถึงคุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
มีคำคมมาฝากน้องเอิร์ธนะจ๊ะการงานที่เนี่ยคงที่ แต่เงินในบัญชีตอนนี้ไม่คงทน
วันนี้นะคะเวลาหมดแล้วค่ะพบกับพวกเรานะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ บ่ายโมง 15 นาทีทางช่องวันแห่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ